S-Life สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสาธิตการล้างคราบน้ำมันที่เกาะติดตามเครื่องจักร หรือเกาะติดบนชิ้นงาน ด้วยน้ำยาคิ้ว น้ำยาล้างคราบน้ำมันสูตรออร์แกนิก ที่ไม่ทำลายพื้นผิวชิ้นงานจากออสเตรีย โดยผมจะใช้น็อตที่เปื้อนคราบน้ำมัน เป็นตัวอย่างในการสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะนำน้ำยาคิ้วมาเทใส่ไว้ในขวดป๊อกกี้ เพื่อจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะฉีดน้ำยาคิ้วลงไปที่ตัวน็อตครับ จากนั้นเราก็อาจจะหาฟองน้ำหรือใช้มือของเราเพื่อถูคราบออกได้เลยครับ เพราะว่าน้ำยาคิ้วเป็นน้ำยาที่ไม่กัดมือ และไม่ทำลายพื้นผิวชิ้นงานครับ ถ้าเป็นคราบที่ติดหนักฝังแน่น สะสมมานาน เราอาจจะฉีดน้ำยาคิ้วทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นคราบที่ไม่ได้ติดหนักฝังแน่น เมื่อเราฉีดน้ำยาคิ้วลงไปแล้ว สามารถล้างตามด้วยน้ำเปล่าได้เลยครับ และเมื่อเราล้างน็อตด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้ว เราสามารถนำน้ำที่มีส่วนผสมของน้ำยาคิ้วไปเททิ้งเพื่อล้างท่อได้ด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำยาคิ้วเป็นน้ำยาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้เองครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำผ้าสะอาดมาเช็ดทำความสะอาดครับ ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าคราบน้ำมันก็จะหลุดออกจากตัวน็อตหมดแล้วนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นคราบสีส้มๆนี้คือคราบสนิมนะครับ ซึ่งน้ำยาคิ้วไม่สามารถล้างสนิมออกได้ครับ หากท่านใดสนใจน้ำยาคิ้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท S-Life ได้เลยนะครับ S-Life ขอบคุณครับ